ขอใช้คำว่าช่วงรอแล้วกันฮะเฉลิมชัย เครืองามสมาชิกวุฒิสภา ท่านประธานครับ ขออนุญาตที่จะ อธิบายไม่ใช่อธิบายขออธิบาย เป็นการเสริมข้อมูลที่เรากำลังดำเนินการอยู่ในเวลานี้ท่านประธานครับเป็นความแปลกของกฎหมายฉบับนี้ ซึ่ง เขียนไว้ปีห้าหกเนี่ยตอนนั้นเนี่ย บอกว่าในที่สุดแล้วเนี่ยให้สมาชิกวุฒิสภาหรือสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเนี่ยเป็นผู้ลงมติ แต่ในกฎหมายฉบับนี้เนี่ยที่ผมบอกว่าแปลกก็คือว่า ปกติแล้วกฎหมายเนี่ยเวลาเขียนกำหนดให้มีคณะกรรมการอะไรเนี่ย เขาจะเขียนบทขยายความว่าคณะกรรมการเนี่ย ให้มีคุณสมบัติอย่างไรหรือมีลักษณะต้องห้ามอย่างไร แต่กฎหมายฉบับนี้ไม่ได้เขียนซึ่งอันนี้ก็ไม่ได้แปลกมากเพราะว่ามีกฎหมายหลายฉบับที่ใช้วิธีการเช่นนี้ แต่ว่าท่านจะไปขยายความที่สำคัญคือจะไปขยายความว่า แม้ว่าไม่ได้เขียนว่าคณะกรรมการเนี่ยหรือกรรมการเนี่ยมีคุณสมบัติอย่างไรหรือมีลักษณะต้องห้ามอย่างไรแต่เขาจะไปเขียนขยายความไว้ว่าพ้นจากตำแหน่งเมื่อไหร่ กฎหมายฉบับนี้เนี่ยเขียนบทบัญญัติพ้นจากตำแหน่งของคณะ ของของกรรมการหรือคณะกรรมการไว้เจ็ดข้อหนึ่งคือตายสองลาออกสามคือคณะกรรมการมีมติให้ลาออก ให้ออกด้วยคะแนนสองในสามสี่สิ้นสุดสมาชิกภาพแห่งสภาที่ตนดำรงตำแหน่งอยู่ห้าเป็นคนทุบเป็นคนล้มเป็นคนล้มละลายหกเป็นคนไร้ความสามารถหรือเสมือนไร้ความสามารถเจ็ดคือได้รับโทษจำคุก คือไม่เขียนคุณสมบัติไม่เขียนลักษณะต้องห้ามแต่เขียนว่ากรรมการเนี่ยจะพ้นจากตำแหน่งไว้เจ็ดข้อเพราะฉะนั้นความหมายคืออะไรครับความหมายคือถ้าปัจจุบันเป็นสมาชิกวุฒิสภาอยู่ก็เป็นไปนะก็เป็นไปตามคุณสมบัติหรือลักษณะต้องห้ามของสมาชิกวุฒิสภา แต่ปัญหาอยู่ตรงที่อดีตสมาชิกวุฒิสภาเนี่ย เมื่อกฎหมายไม่ได้เขียนคุณสมบัติหรือลักษณะต้องห้ามแต่เขียนว่าพ้นจากตำแหน่งเมื่อไหร่เนี่ยเขียนไว้เจ็ดข้อไอ้ข้อตายลาออกผมไม่ข้องใจแต่ไอ้ที่ข้องใจก็คือว่าหากเป็นบุคคลล้มละลายหรือว่ามีรับโทษจำคุกหรือเคยต้องคำพิพากษาให้จำคุกหรือเป็นคนไร้ความสามารถเนี่ยอันนั้นคือพ้นไปเพราะฉะนั้นถ้าท่านเป็นอดีตสมาชิกวุฒิสภาแล้วท่านไม่มี ลักษณะที่ว่าเนี่ยพ้นไปเนี่ยท่านก็เข้ามาได้แต่เมื่อเข้ามาแล้วเนี่ย พอมาโดนคุณคุณสมบัติว่าพ้นจากตำแหน่งไปเนี่ยเป็นว่าวันนี้ได้รับแต่งตั้งปั๊บวันนี้ท่านต้องออกไปเลยคือพ้นไปเลยอันนี้เป็นความแปลกของกฎหมายเพราะฉะนั้นเรื่องนี้ผมคิดว่าความสำคัญมันจะอยู่ที่ข้อมูลที่ที่เรากำลังนำเสนออยู่เวลานี้ไม่ได้อยู่ที่ตัวกฎหมายแล้วเพราะกฎหมายไม่เขียนคุณสมบัติหรือลักษณะต้องห้ามความสำคัญที่สมาชิกจะได้ข้อมูลคือได้ข้อมูลจากบนจอนั่นแหละครับรวมทั้งจากที่ท่านผู้เสนอชื่อและเป็นผู้นำเสนอข้อมูลขอบคุณท่านประธานครับ